เลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ สสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าไปใช่ไหม
ทางกลุ่ม
ขออนุญาตยื่นจดหมายค่ะ
ยื่นจดหมายครับ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ขอตัวทอยนิดหนึ่งครับ สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน สืบเนื่องเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีหนึ่งกลุ่มได้มานะครับก็คือ
แป๊บนึงครับ
พันฟอนะครับ ได้มาทำกิจกรรมด้านหน้า ปรากฏว่าไม่ได้เข้ามาด้านใน วันนี้ผมในนามกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนา จึงมาส่งเสียงอีกครั้งหนึ่งเพราะครั้งที่แล้วไม่แน่ใจว่า ท่านศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ยินหรือไม่ วันนี้เราจึงรวมพลมากันอีกครั้งหนึ่งในฐานะประชาชน และให้เห็นจริงๆว่าคือประชาชนจริงๆที่อยากจะมายื่นหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง กับการวินิจฉัยที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคำแถลงเดี๋ยวเรารอท่านเอามารับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะมีการแถลง อะไรบ้างในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่านเลยค่ะ ฟังแล้วเข้ามา
กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด เรื่องขอให้วินิจฉัยให้ประชาชนเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรโดยตรง เรียนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญและกำหนดให้มีประชามติสามครั้ง โดยครั้งแรกและครั้งที่สองทำพร้อมกันได้ แต่ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรได้โดยตรง เป็นการใช้อำนาจให้ความเห็นที่นอกเหนือไปจากประเด็นที่ผู้ร้องถาม หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาแค่ถามมาที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเลือกการเลือกตั้งเท่านั้น แต่สิ่งที่ตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นแถมเข้าไปนะครับ เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมากนะครับ โดยบอกว่า ทำนองเหมือนว่าจะไม่ให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วม การที่ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงจึงเป็นการบ่อนเซาะและทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงย่อมทำให้อำนาจนอกวิถีทางประชาธิปไตย เป็นผู้กำหนดรัฐธรรมนูญใหม่ที่ไม่อาจยอมรับกันได้อันจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติและประชาชนจึงเรียนมายังคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยใหม่ให้ประชาชนเลือกตั้งสมาชิกสภา ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง ขอแสดงความนับถือครับ
รอเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็เป็นภาคประชาชน
ครับผม แค่ยื่นหนังสือ
เราไม่
สวัสดีครับ
ตัวแทน
ครับ
คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เราอนุญาตให้เข้าได้คนเดียวเนาะ
อ่า
อ้าวทำไมเขา
ไม่เป็นไรครับเราเราจะอยู่ตรงนี้แหละครับ
ตัวแทนเข้าไปยื่นคนเดียว
อ่า
เหมือนเหมือนเดิมนะครับปกติ
ยื่นข้างในค่ะ
ใช่ครับต้องไปยื่นนั่น
ต้องไปเหมือนไอ้ทำเรื่อง
แต่เหมือนเดิมเข้าได้นี่
ไม่ก็คนเดียวไงที่เข้าไปเซ็น
ยื่นตรงนี้ครับ
ยื่นโอเค
ยื่นไปเลยแล้วกลับ
ยื่นแล้วจบแล้วครับไม่มีอะไร
ไม่ไม่ต้องไปยื่นที่สารบัญเนาะ
อ๋อสารบัญ
ใช่
ระบบ
ระบบรันตัวเลข
ระบบสารบัญแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเราแลกบัตรเข้าไปแลกที่สารบัญ
เจ๊เข้าไปคนเดียวก็ได้
คนเดียว เรายืน
แล้วเลขเลขรับมาด้วย
อ่าถูกต้องครับจะได้มีหลักฐานในการ
ขณะนี้นะคะประชาชน
หนูขอเอาป้ายลงนะคะ เพราะว่าหนูอะ
ค่ะไม่ได้เอาเข้าไปไม่ได้เข้าไป
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่อาคาร เอ นะคะ
ได้มากกว่านี้นะคะ
ศูนย์ราชการอาคาร เอ นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ภาคประชาชนนะคะมาส่งเสียง เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ ระบุว่าจะให้ทำประชามติอีกครั้งซึ่งเป็นในส่วนนี้เป็นสิ่งที่ถามไปแต่สิ่งที่ไม่ได้ถามแต่แถมมาก็คือในเรื่องของประชาชนจะไม่สามารถ เลือกผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนะคะ วันนี้ก็เลยมีประชาชนมายืนยันในอำนาจของประชาชนที่เป็นความชอบธรรมที่ประชาชนจะเลือกผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าให้ตัวแทนหนึ่งท่านนะคะเข้าไป ยื่นหนังสือแล้วก็ทำเรื่องตามระเบียบนะคะตามสารบัญที่จะต้องมี เลขที่ในการจดแจ้งนะคะแล้วก็รับหนังสือ ส่วนประชาชนก็รออยู่ด้านนอกนะคะ ก็สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะภาคประชาชนมายื่นหนังสือที่ศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยใหม่ให้ประชาชนเลือกตั้ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรโดยตรงนะคะ
มันคือเรื่องจริง
ก็ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญและกำหนดให้มีประชามติสามครั้งโดยครั้งแรกและครั้งที่สองทำพร้อมกันได้แต่ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งสภา ร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรได้โดยตรงเป็นการใช้อำนาจให้ความเห็นที่นอกเหนือไปจากประเด็นที่ผู้ร้องถาม แนวการวินิจฉัยดังกล่าวไม่เป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยที่ว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญหมายถึงประชาชนเป็นผู้มีสิทธิและอำนาจสูงสุดในการจัดทำสร้างและให้ความเห็นชอบต่อรัฐธรรมนูญบนหลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย การที่ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงจึงเป็นการบ่อนเซาะและทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงย่อมทำให้อำนาจนอกวิถีทางประชาธิปไตยเป็นผู้กำหนดรัฐธรรมนูญใหม่ที่ไม่อาจยอมรับกันได้อันจะเป็นการสร้างความเสียหาย
ประชาชนต้องการเลือกตั้งสสร
ให้กับประเทศชาติและประชาชนนะคะก็เลยมีการมายื่นหนังสือวันนี้ก็เป็นภาคประชาชนแล้วก็เป็นประชาชนเนี่ยค่ะมากันนะคะมายืนยันในอำนาจของตัวเองว่ามีความชอบธรรมที่จะเลือกผู้ที่จะเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนะคะและนี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นการร้องถามศาลรัฐธรรมนูญไปถามเพียงแค่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
การทำประชามติกี่ครั้งนะคะแต่ศาลรัฐธรรมนูญแถมมาในเรื่องของ ว่าประชาชนไม่สามารถเลือกสสรได้โดยตรงนะคะก็ เป็นการไปยื่นหนังสือก็
น้องก้าวได้ยินเสียงพี่ลินไหมถ้าได้ยินพิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยลูก
เมื่อวันที่ เมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะท่านผู้ชมกลุ่มคอหรือ คอนฟอร์นะคะกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ
โอเค
ก็ได้มายื่นหนังสือแล้วก็มา
เสียงพี่ลินชัดนะลูก
พูดคุยมาพูดจาปราศัย ด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการนะท่านผู้ชม แล้วก็ จะมีการขับเคลื่อนอย่างไรต่อไปก็คือเราจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อะไรอบตอบตต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ
หาอะไร
ตอนนี้ตัวแทนเข้าไป ยื่นหนังสือด้านในนะก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ประชาชน หวงแหนในอำนาจของตัวเองนะคะแล้วก็ ยืนยันในความชอบธรรมที่ประชาชนจะเลือกผู้ที่จะเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญนะคะ จนทุกวันนี้เรายังไม่ได้เห็น คำขยายหรือว่าหนังสืออย่างเป็นทางการที่ศาลรัฐธรรมนูญ บอกเมื่อครั้งที่ได้มีการแจ้งว่าจะให้ทำประชามติอีกครั้งแล้วมีการเพิ่มว่าประชาชนจะไม่สามารถเลือกสสรโดยตรงเนาะเรายังไม่ได้ เห็น ฉบับเต็มเลยนะคะ
ที่อ่ะทุกคนอยากจะให้แบบว่า
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็ตอนนี้เราอยู่ด้านในตรงบริเวณทางเข้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่มาวันนี้เข้าไปยื่นหนังสือซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนแรกจะให้เจ้าหน้าที่ออกมารับด้านนอกแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องเข้าไปทำตามขั้นตอนก็คือทำสารบัญนะคะที่จะต้องมีการจดแจ้ง เลขที่หนังสือที่เรายื่นไปนะคะก็ไปทำตามขั้นตอน ส่วนประชาชนก็รออยู่ด้านนอกค่ะ
แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าตัวเรา มันคนละเวลกับเจ้าหน้าที่อ่ะทุกคนมันบอก
ต้องไปทำตาม
ไม่ไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะประชาชนเองภาษีประชาชนเองเป็นเจ้าของประเทศนี้ เดินทางมาติดต่อราชการมันควรจะศักดิ์ศรีหรือเปล่าที่ให้เราทุกคน คือแบบว่า อันนั้นก็ไม่ได้เอ้า
ตอนนี้เรารอตัวแทนที่เข้าไปยื่นหนังสือออกมานะคะ เป็นการมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประชาชนมีความชอบธรรม เราไม่ได้มาเรียกร้องอะไรที่เกินกว่าอำนาจประชาชนที่มีที่พึงมีนะคะ
การที่ประชาชนไม่ต้องทำ
นี่ อยากเลือกสสร ประชาชนคือผู้ใช้รัฐธรรมนูญประชาชนจึงต้องเป็นผู้เขียนรัฐธรรมนูญนี่
ออกมาเนี่ยมันไม่ทำให้การ การป้องกัน มันล่าช้าเนี่ยก็ไม่ควรมีหรือเปล่าอันนี้ตั้งคำถามแล้วก็ส่งสัญญาณไปถึงผู้มีอำนาจในประเทศนี้นะคะอยากจะให้ มองระบบนี้ด้วย
แล้วก็ได้ยินเสียงพี่ลินแนบเจ็บ
เอ่อบอกว่าแก้ไขอะไรนะบอกว่าแก้ไขที่เลือกตั้งนายกโดยตรงเลยไม่ต้องใช้ระบบ
ก็ประชาชน
ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงต้องแก้ระบบอย่าเอาหนึ่งสองเข้ามาเกี่ยวค่ะมันไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวว่าไอ้หนึ่งสองอย่าเอาเข้ามาเกี่ยวแค่บอกว่าไม่อยากจะให้แก้ไขใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาถามว่าเอ้าไม่แต่หมวดหนึ่งหมวดสองมันก็ไม่ได้แก้มันก็ไม่ได้แก้อยู่แล้ว
ก็ต้องขับเคลื่อนกันต่อไปนะคะ
แต่คุณต้องถามว่า ทำไมเขาถึงอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องด้วยขณะนี้เนี่ยเขามองว่าองค์กรอิสระที่มาที่ที่ไปที่มาเนี่ยองค์กรอิสระขณะนี้ใช้อำนาจล้นเกินหรือเปล่าอำนาจของประชาชนโดนกดทับหรือเปล่าแก้ไขเพื่อให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้นหรือเปล่าต้องถาม
เมื่อครั้งวันที่ สิบ กันยายนนั้นผู้ชมที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่คำวินิจฉัยนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับย่อนะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน โดยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนออกเสียงประชามติสามครั้ง
กันไงว่าทำไมถึงอยากแก้
ไม่แน่ใจออกมาหรือยังนะคะ น่ากำลังจะออกมาแล้วค่ะ นี่ ก็คือครั้งที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ตอบในเรื่องของการทำประชามติแล้วก็ได้ เพิ่มในเรื่องของว่าประชาชนจะเลือกสสรไม่ได้โดยตรงเนาะอ่าอันนี้ยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้ว แก
ได้เลขลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ตอบรับแล้ว
แก
ก็ถือว่าครั้งที่แล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่มายื่นเขาก็ได้ใช้นะครับ ก็ก็คล้ายๆกันอันนี้จะเป็นครั้งที่สอง โดยเจ้าหน้าที่ได้ถามว่าจะมาอีกไหม เราตอบว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปอาจจะมีใครมาอีกก็ได้ จะมาจนกว่าจะมีการเปลี่ยนคำวินิจฉัย คือเราเราเราไม่ได้มีปัญหาใดๆกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับด้วยความเคารพ แต่เรารับไม่ได้กับการที่เราบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย คำว่าระบอบประชาธิปไตยก็ชัดเจนก็ต้องมาจาก ประชาชนถูกไหมครับ พวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องไปเลือกตั้ง
ใช่
นะครับพวกเราเช่นกันนะครับเมื่อ
ฉันไปอยู่
มี
หกร้อยโลนะคะกว่าจะกลับไปกลับมาในค่ารถไปสามสี่พันนะคะที่จะไปกลับได้ ถ้างั้น
นะครับ
เราต้องการรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการเขียนนะคะแล้วประชาชนมีส่วนร่วมที่จะแสดงความต้องการว่าประชาชนต้องการอะไรอยากให้บ้านเมืองพัฒนาไปทางไหนนะเราต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบนั้นนะคะเราไม่ต้องการรัฐธรรมนูญที่ใครก็ไม่รู้มาเขียนให้เราเขียนให้เราแล้วมาบังคับเรานู่นนั่นนี่เราต้องการที่จะเลือกตั้งผู้ที่ไปเขียนรัฐธรรมนูญให้เราเองและเรามีส่วนร่วมในการออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะขับเคลื่อนบ้านเมืองนี้ว่ามันควรจะเป็นไปทางไหนนะการขับเคลื่อนบ้านเมืองมันต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมไม่ใช่ให้ใครก็ได้ที่ใช้อำนาจเผด็จการแล้วมาเขียนให้เราเราไม่ต้องการค่ะ
ศาลต้องจ่ายให้นะ อืม ฉบับประชาชนจริงๆ
นี่ก็คือเป็นเสียงของพี่น้องประชาชนที่มาในวันนี้นะครับ โดยผมชัดเจนนะครับว่าเราไม่ได้มาจากกลุ่มไหนเราก็แล้วแต่นะครับเมื่อใด ที่ มีกลุ่ม ไหนที่มาแล้วเราเห็นด้วยเราก็พร้อมที่จะมา support กลุ่มยี่สิบมิถุนาก็พร้อมเดินหน้าต่อไปตราบใดที่ประชาธิปไตยยังไม่สมบูรณ์แบบพวกเรายังเดินหน้าต่อไปนะครับขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วเราติดตามกันต่อในเรื่องนี้นะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรครับ
กลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาจะเดินทางไปที่ไหนต่ออีกไหมคะจะมีการขับเคลื่อนหรือว่าจะมีทางแบบจะแบบจะมีการขับเคลื่อนหรือว่าจะมีการอัพเวลจากตรงนี้ต่อไปอีกไหมในในเรื่องของสสร
สสรก็เห็นว่ามีนะครับตอนนี้ก็มีภาคประชาชนนะครับหนึ่งกลุ่ม กำลังจะไปที่ สนามบินน้ำนะครับปปชเพื่อให้มีคำวินิจฉัยเช่นกันนะครับเรื่องที่การที่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะใช้ขอบเขตเกินอำนาจหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร นะครับและเราก็ส่งเสียงไปยังสสนะครับในสภานะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้แทนราษฎร ท่านอย่ายอมนะครับท่านตัวท่านเองเนี่ยยังมาจากการเลือกตั้งเลยนะครับยังมีสิทธิ์และเสียงมีศักดิ์ศรีมากกว่านะครับ แต่ถ้าตราบใดที่สว เหมือนที่เราเห็นนะครับไม่ได้มาจากประชาชนโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สสรที่ศาลวินิจฉัยออกมาล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้มาจากประชาชนโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะสง่าได้อย่างไรในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ส่วนกลุ่มยี่สิบมิถุนายนสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารนะครับก็จะไปเจอกันที่ทำเนียบในฐานะที่รัฐบาลคนใหม่นะครับชื่อว่าอนุทินชาญวีรกูลได้รับตำแหน่ง โดยทางกลุ่มจะมีข้อเรียกร้องหลากหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการยี่สิบ บาทนะครับรถไฟฟ้าแล้วก็เบี้ยชราผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เรื่องนักโทษทางการเมืองที่ขณะนี้มีการ จำคุกอยู่ระหว่างการประกันตัวหลากหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเดินหน้าต่อเรียกร้องเกี่ยวกับด้านประชาธิปไตยจนกว่าจะเป็นอำนาจของพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของกลุ่ม
ก็เป็น
ยี่สิบสี่มิถุนา
ภาคประชาชนนะคะท่านผู้ชมค่ะที่มายื่นหนังสือก็เป็นการมายืนยันอำนาจของประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วในเรื่องราวของสสรที่ ประชาชนเรียกร้องกันมาโดยตลอดว่าจะต้อง มีการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ หรือไม่นะคะก็รอติดตามกันต่อไปแล้วถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวประการใดเราจะนำมารายงานบรรยากาศสดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็วันอังคารหน้าภาคประชาชนเขาจะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลก็ต้อนรับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียกร้องในเรื่องของ สิทธิการประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมืองรวมถึงเรียกร้องการปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะคะเพื่อเป็นการเดินหน้าประเทศนะคะก็ตอนนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ